สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมกนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานไอติมโฮมเมดที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นไอติมกะทิโฮมเมดผลไม้ตามฤดูกาลครับผมที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้ครับ ที่ริมรั้ววัดจันทร์ตะวันตก ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก มีร้านไอติมเปิดใหม่ได้ สี่ เดือน ชื่อร้านไอติมโฮมเมด by เฉยชา ลูกค้าซื้อไอติมเสร็จก็นั่งทานที่ริมรั้ววัดจันทร์ตะวันตก เป็นบรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบ คุณหนึ่งหรือว่าคุณกันวราทองเวียงวัย สามสิบสี่ ปี เจ้าของร้านบอกว่า วันที่ขายได้มากที่สุด ขายได้ถึง หกพันห้าร้อย บาท เมนูที่เป็น signature ของร้านคือ ไอติมสับปะรดโรยด้วยพริกเกลือ ที่นำเนื้อสับปะรดปั่นไปในตัวไอติมด้วย เราไปคุยกับคุณหนึ่งเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณหนึ่งครับ ช่วยเล่าถึงที่มาของการเปิดร้านไอติมโฮมเมด by เฉยชาให้ฟังหน่อยครับ
แต่ก่อนนะทำซ่อมมือถืออะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยมองว่าเอ๊ะจะทำอะไรเสริมอีกสักอย่างดี ก็เลยหยิบเอาธุรกิจของคุณพ่อที่อยู่เพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ ดั้งเดิมเป็นการเปิดขายไอติมกะทิ ทีนี้ก็เลยมองว่าไอติมกะทิอย่างเดียวมันก็เหมือนทั่วๆไปค่ะ เราก็เลยมองว่าอยากจะมีเป็นรสผลไม้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เบสของไอติมเนี่ยคือกะทิใช่ไหมครับ แต่ว่าเพิ่มผลไม้ตามฤดูกาลเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าหัวใจหลักคือกะทิ กะทินี่คือล้วนเราไม่ได้ใช้กะทิกะทิกล่องค่ะ เราเป็นใช้กะทิของกะทิแท้ๆเลยคั้นสด
ไอเดียในการนำผลไม้เสริมเข้าไปด้วยนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ที่แรกกันหนึ่งทำเป็นมะม่วง แล้วทีนี้มะม่วงมันเริ่มสุกไปหมดละ หนึ่งก็เลยมองว่าทำเป็นไอติมสับปะรดดีไหม เพราะว่าเห็นที่อำเภอนครไทยของจังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาปลูกสับปะรดกัน ก็เลยได้อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของเกษตรกรทางพิษณุโลกด้วยค่ะ
แล้วไอติมหนึ่งถ้วยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ไอติมก็จะเป็นไอติมสับปะรดที่ผสมเนื้อสับปะรดลงไปในตัวไอติมกะทินะคะ แล้วก็เป็นการท็อปปิ้งด้วยสับปะรดของภูแล เพราะว่าสับปะรดห้วยมุ่นจะมีรสชาติเปรี้ยวเอาไปเป็นตัวไอติมแล้ว ทีนี้ซึ่งจะเปรี้ยวจัดมันก็เลยมันก็จะไม่เหมือนกินไอติม มันก็เลยเอาเป็นสับปะรดภูแลมาเป็นท็อปปิ้ง ข้างบนก็จะเป็นสับปะรดเชื่อมโรยด้วยพริกเกลือที่แบบว่ารสชาติเผ็ดหวานนิดหน่อยเค็มปลายๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกินสับปะรดสดจิ้มพริกเกลือ แต่จะมีความเย็นของไอติมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ผลไม้อื่นๆก็มีใช่ไหมครับ
ที่จะมีเร็วๆนี้ก็จะเป็นมะนาวจิ้มพริกเกลือค่ะ ที่คิดไว้นะคะ เร็วๆนี้
ไอติมมะม่วงมีกี่แบบครับ
ไอติมมะม่วงจะมีเป็นสองแบบก็คือข้าวเหนียวมะม่วงกับไอติมมะม่วงที่เป็นคล้ายๆเชอร์เบตอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ ก็จะมีซอสมะม่วงราดเนี่ยค่ะ
แล้วไอเดียในการนำพริกเกลือโรยไอติมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ซึ่งทีเนี้ยพอเวลาเผ็ดเราจะต้องหากินน้ำเย็น ทีนี้เราไม่ต้องหากินน้ำเย็นค่ะ ก็คือพริกเกลือน้ำตาลเนี่ยเราก็จะเอามาปั่นแยกแล้วก็มาผสมเป็นสูตรของทางร้านเองพอเอามาโรยบนเนื้อสับปะรดอะค่ะ ก็เหมือนเรากินผลไม้จิ้มพริกเกลือ แล้วก็ตักไอติมไปด้วยมันก็จะเบาเผ็ดไปด้วย แต่ทีเนี้ยด้วยที่ความชอบว่าใครจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะเติมพริกเกลือค่ะ
สับปะรดที่ใช้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ถ้าเป็นสายพันธุ์ห้วยมุ่นจะเป็นส่วนผสมในตัวไอติม ปั่นเนื้อสับปะรดเข้าไปในในไอติมนะคะ ส่วนท็อปปิ้งจะเป็นสายพันธุ์ภูแลค่ะ ซึ่งจะกรอบแล้วก็หอมแล้วก็หวาน
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า บาทค่ะ
ขายอยู่บนรถ เอ็น วี สีเหลือง รถ เอ็น วี นี่คือรถอะไรครับ
เอ่อรถ เอ็น วี เป็นเป็นรถกระบะชนิดเล็ก ซึ่งเวลาจะจอดตามช่องต่างๆที่ต่างๆ มันจอดได้ง่าย จอดริมรั้วริมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่เกะกะแล้วก็ขวางการจราจร
สำหรับใครที่อยากทานไอติมสับปะรดโรยด้วยพริกเกลือนะครับของร้านไอติมโฮมเมดบายเฉยชาครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ใจพี่ก็เหมือนไอติม แค่เห็นเธอยิ้มใจก็ละลาย ยิ้มมาเยอะหน่อยนะ